สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Airsri EV Channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมารีวิวเรียกว่าเป็น item ที่ควรมีติดรถเลยนะคะ ก็จริงๆแอร์ลองใช้มาสักพักนึงแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆ แล้วก็เป็นของที่ ควรจะต้องมีในรถเลย โดยเฉพาะคนที่ใช้รถ Tesla Model 3 นะคะ ก็สินค้านี้นะคะก็จะเป็นสินค้าของแบรนด์ Jowua นะคะ ก็เป็นของประเทศไต้หวันค่ะ นี่ อันนี้นะคะก็ทางแบรนด์เขาส่งมาให้แอร์ลองใช้ดูนะคะนี่ Jowua นะคะ อันนี้จะเป็นตัวม่านบังแดดนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวการใช้งานให้ดูจะยากง่ายเพียงใดตามไปชมกันค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องของเขานะคะ ก็จะมีข้อมูลผลิตภัณฑ์ อันนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนถ้าพูดง่ายคือม่านกันแดดนั่นเองนะของ Jowua นะก็จะ สำหรับรุ่นรถ Tesla Model 3 นะคะ นี่ก็จะมีรายละเอียดแล้วก็มีรับประกันด้วยนะ รับประกันสินค้า 4 ปี เดี๋ยวลองมาแกะกันเลย นี้เดี๋ยวมาดูการใช้งานติดตั้งนะคะ นี้เลย เป็นซองแบบนี้นะคะเป็นซองแบบนี้ นี่เป็นตัวม่านบังแดดนะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นกิฟนะคะ กิฟเอาไว้ติดม่านกันแดดนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งกันค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะนี่ก็จะเป็นคู่มือนะคะ สามารถที่จะสแกนดูได้นะคะ แล้วก็จะมีนี่ ก็จะเป็นเหมือน อันนี้นะก็จะเป็นเหมือนเอาไว้เป็นตัวงัดนะคะ แล้วก็จะมีตัวกิฟนี่ นะคะกิฟเอาไว้ติดน่าจะเอาไว้ติดยึดกับตัว ม่านบังแดดนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะทำการติดกิฟตรงนี้ก่อนก็จะเป็นเหมือนแบบที่ยึดนะคะ นี่นะคะซึ่งอาจจะติดไว้แค่2ตัวพอนะคะ จริงๆติดมากกว่านี้ก็ได้แต่คิดว่า2ตัวก็พอนะนี่ นี่เดี๋ยวเรามาดูการเกี่ยวนะคะ ก็จริงๆไม่ยากเลยนะคะ เราก็กางม่านมาแล้วนะคะ นี่ปึ๊บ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  ก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ เราจะเอาด้านเงินเงินออกนะ เพื่อให้มันสะท้อนแสงจากข้างนอกเนาะ ปึ๊บเข้าไปแล้วเราก็จะใส่ตรงช่องนี้เข้าไปตรงกระจกข้างหน้าอย่างนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็มันดึงให้มันเข้ารูปนะคะ ตามรูปกระจกเลย นี่อึ๊บ เรียบร้อย นะดึงตรงนี้แล้วเราก็เกี่ยว ตรงที่เราติดกิ๊บเอาไว้นะอุ๊ย นี่แล้วก็รูดซิปนะคะ นี่บรรยากาศในรถก็จะประมาณนี้เลยนะคะ กัน UV กันแดดนะคะก็ เราติดกิ๊บมันก็จะอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เสร็จจริงๆไม่ต้องดึงออกก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆสีตัว กิ๊บหรืออุปกรณ์เขาเนี่ยจะเนียนไปกับตัว สีภายในรถเลยนะคะ ก็ ไม่ต้องออกก็ได้ข้างหน้าก็จะได้เอาม่าน กันแดดมา เสียบใส่เลย
นี่ถ้าใครจะดูหนังในรถก็รับรองฟินแน่นอนนะคะ มืดระดับ ดู HD ได้แบบชัดๆเลย
ทีนี้ถ้าดูจากข้างนอกนะคะ ก็คือมืดมากๆนะคะ แทบ มองไม่เห็นเลยนะคะ มองไม่เห็นเลยดีกว่า <laughs> ดูจากข้างนอกนะคะ มืดสนิท กัน UV แน่นอน นี่ตอนถอดนะคะ เราก็จริงๆไม่ต้องแกะกิ๊บก็ได้นะคะ เราก็ถอดแค่อันนี้ปุ๊บ ก็ดึงมาอย่างนี้ปั๊บ ก็รูดซิปลงมาอย่างนี้นะคะปั๊บ ถอดออกมา ปุ๊บ เสร็จแล้ว
สำหรับในการเก็บนะคะ ก็จริงๆม่านบังแดดค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็แนะนำออกมาม้วนข้างนอกดีกว่านะคะ แล้วก็เก็บใส่ซองข้างนอกนะคะ
นี่ก็เป็นขั้นตอนการใช้งานตัวม่านบังแดดของ Jowua นะแอลว่าเขาทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็พอเราใช้เสร็จเนี่ยก็สามารถจะเก็บใส่ถุงนี่ ถุงเขาก็ขนาดกำลังดีด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นสินค้าที่แอลดูจากวัสดุอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างทำจากวัสดุที่มีคุณภาพก็คิดว่าน่าจะทนทานทีเดียวนะคะ ก็ค่ะและนี่ก็เป็นขั้นตอนการ ติดตั้งใช้งานตัวม่านบังแดดนะคะ ก็คิดว่าเป็นอีกไอเทมหนึ่งที่สำหรับคนใช้รถยนต์เทสลา ไม่ควรพลาดไอเทมนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็แอร์สีต้องไปก่อนหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณแบรนด์ Jowua ด้วยนะคะ ของดีมีคุณภาพ ใครสนใจเดี๋ยวแอร์แปะลิงก์ไว้ในใต้โพสต์นี้อีกทีค่ะ